กรณีลูกค้าจ่าย Rabbit Line Pay ไม่ได้นะครับ วิธีแก้เบื้องต้นนะครับ ให้เราหาสาย power ของเครื่อง Rabbit ครับ จะลักษณะประมาณนี้จะเป็นกลมๆ ให้เราดึงออก เนี่ยให้เราดึงออก ให้เครื่องดับไปครับพอแล้วเราก็เสียบใหม่ แล้วก็รอให้เครื่องโหลดใหม่ครับ พอเครื่องขึ้นมาสักพักหนึ่ง ให้เราทำการกด Login Rabbit ครับ แล้วลองสแกนใหม่อีกรอบหนึ่งครับ